เทศบาลนครแม่สอด ประชุมสภาสมัยสามัญสมัยที่ 3 ประจำปี 2563 เพื่อพัฒนานครแม่สอดค่ะ ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้นายกุลเครือวีระรองนายกเทศมนตรีนครแม่สอดเข้าร่วมประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอดสมัยสามัญสมัยที่ 3 ประจำปี 2563 เพื่อพัฒนานครแม่สอด โดยมีนายรณกฤษก่อประภากิจ ประธานสภาเทศบาลนครแม่สอดจังหวัดตาก เป็นประธานการประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอด นายพงษ์พัฒน์พยอมยนต์เป็นเลขานุการสภา โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมประชุมจำนวน 19 ท่านครบองค์ประชุม โดยในส่วนของส่วนราชการ มีปลัดเทศบาลผู้อำนวยการกองงาน หัวหน้าส่วนการงาน เข้าร่วมประชุมที่ห้องประชุมชั้น 4 บุษราคัมสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก รายงานข่าวแจ้งว่า การประชุมครั้งนี้เพื่อพิจารณาเห็นชอบโครงการก่อสร้างระบบระบายน้ำหลัก เพื่อบรรเทาปัญหาและความเดือดร้อนของประชาชนและโครงการต่างๆ เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นเทศบาลนครแม่สอด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก